เราก็มาลุยกันเลยนะครับทุกคน
ไป
ลุยเอาละครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ
ดู
เปล่าหนึ่ง
อืม
อืมเป็นไงบ้างครับ
เค้กวันเกิดย้อนหลังก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
กลมกล่อมรสอูมามิ
ทุกคนคงอยากกินแล้วใช่ไหมครับ
ใครที่กำลังดูอยู่ มาครับพี่น้องกินเค้กครับกินเค้กกันเพื่อกินมันคือจังเพื่อนแก้ว
อย่าเหลือ จันนี้แสบแสบครับแสบ
อร่อยครับ อืม ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย。